พระเจ้านะครับสำหรับเช้าวันใหม่ในวันนี้นะครับที่เรามีโอกาสได้เข้ามาเฝ้าพระเจ้าเราด้วยกันมีโอกาสนำชีวิตนำจิตใจของเรามาถวายแด่พระเจ้า ขอพระเจ้าช่วยที่ทุกวันนะครับเราจะรักพระเจ้ามากขึ้น เราตกหลุมรักพระเยซูมากกว่าเดิมทุกวันทุกวันยิ่งเราใกล้ชิดพระองค์ให้เราได้เห็นความรักของพระองค์ที่ทรงมีต่อเรามากยิ่งขึ้นด้วยเช่นเดียวกันครับ ขอบคุณพระเจ้าเช้าวันนี้เราจะมีโอกาสได้มาเรียนรู้พระวจนะของพระเจ้าด้วยกันนะครับในพระธรรมโฮเชยาบทที่แปด โฮเชยาบทที่แปดนะครับเราได้มีโอกาสได้มาใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้านะครับแล้วก็หลายบทที่ผ่านมาแล้วก็อีกนะครับสองสามบทที่เราจะมีโอกาสได้ใคร่ครวญด้วยกันนะครับก็จะเห็นนะถึงความบาปของนะครับอิสราเอลนะครับหรืออาณาจักรเหนือ นะครับว่านะพระเจ้าได้บันทึกนะครับเรื่องราวนะครับที่เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับเราอ่านแล้วเราก็อาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมนะครับมีแต่สิ่งที่ชั่วร้ายนะครับแต่ก็อยากจะหนุนใจพี่น้องนะครับในเช้าวันนี้ว่ายิ่งเรานะครับอ่านพระธรรมนะครับโฮเชยาเห็นความบาปชั่วมากเท่าไหร่นะครับเราก็จะเห็นถึงนะครับการที่นะครับคนอิสราเอลไม่สมควรไม่คู่ควรนะครับกับนะพระเจ้าแต่ว่านะครับเราก็จะยิ่งเห็นความรักของพระเจ้าที่มีต่อเขามากยิ่งขึ้นนะครับยิ่งเห็นความบาปนะครับของภรรยาของโฮเชยาหรือนางโกเมอร์นะครับที่เธอได้เล่นชู้นะครับนั่นเป็นภาพนะครับที่เราเห็นภายนอกว่านะเธอเป็นหญิงนะครับที่ชั่วร้ายนะครับแล้วก็ไม่คู่ควรนะไม่สมควรไม่เหมาะสมนะครับแต่ในทางกลับกันเราก็ยิ่งเห็นนะครับพระคุณของพระเจ้าเราเห็นความรักของโฮเชยาที่นะครับมีต่อนางโกเมอร์ทำไมโฮเชยาถึงสามารถที่จะรักนางโกเมอร์ได้มากขนาดนี้ นะครับแม้ว่านางโกเมอร์จะ ทำชั่วร้ายนะครับและเราก็รู้สึกว่านะครับมันไม่ไม่สมควรนะครับก็อยากจะให้พี่น้องได้มีโอกาสได้คิดถึงชีวิตของเราด้วยเช่นเดียวกันนะครับยิ่งเราเห็นนะครับความ บาปชั่วในชีวิตของเรานะครับยิ่งเราเห็นนะครับว่าเราไม่คู่ควรเราไม่เหมาะสมเราก็จะเห็นความรักของพระเจ้ามากขึ้นเท่านั้นนะครับก่อนที่จะมีโอกาสได้แบ่งปันในพระธรรมโฮเชยาบทที่แปดในวันนี้นะครับก็อยากจะมีโอกาสได้นะฮะยกพระวจนะของพระเจ้าสักตอนหนึ่งนะครับในพระธรรมลูกาบทที่เจ็ด นะครับลูกาบทที่เจ็ดมาแบ่งปันให้กับพี่น้องนะครับในเรื่องราวนะครับอยู่ในข้อที่สามสิบหกจนถึงข้อห้าสิบนะครับก็เป็นเรื่องของหญิงคนหนึ่งนะครับที่เป็นคนบาปนะครับและพระคำของพระเจ้าก็บอกมีคนหนึ่งในพวกฟาริสีเชิญพระองค์ไปรับประทานอาหารกับเขาพระองค์ก็เสด็จเข้าไปในบ้านของฟาริสีคนนั้นแล้วเอนพระกายที่โต๊ะอาหารนะครับพวกฟาริสีก็มีลักษณะอย่างหนึ่งก็คือเขาคิดว่าดีเขาคิดว่าตัวของเขาเนี่ยรักษาบัญญัตินะครับแล้วเขาก็คอยที่จะจับผิดคนอื่นคอยที่จะจี้นะครับแล้วก็ชี้ว่าคนอื่นเป็นคนบาปนะครับคนเหล่านั้นเป็นคนบาปคนนี้เป็นคนบาปนะครับแต่เขาเนี่ยถือรักษาพระบัญญัติของพระเจ้าอยู่ใกล้ชิดพระเจ้านะครับแล้วก็คิดว่าตัวเองดีนะครับและปรากฏว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งในเมืองเป็นคนบาปนะครับพระคำของพระเจ้าก็บอกเลยนะครับว่าเธอเป็นคนบาปและเธอก็ยอมรับว่าเธอเป็นคนบาปอย่างนั้นนะครับเมื่อรู้ว่าพระเยซูเสวยอาหารอยู่ในบ้านของพวก ฟาริสีนางก็นำพระอบน้ำหอมมานะครับแล้วก็ยืนอยู่ข้างหลังใกล้พระบาทของพระองค์แล้วร้องไห้น้ำตานองเปียกพระบาทของพระเยซูนะครับร้องไห้น้ำตาก็ไหลลงมานะครับนองที่เท้าของพระเยซู นะครับและเธอก็นะครับนางใช้ผม เช็ดนะครับเช็ดเท้าของพระเยซูจูบพระบาทของพระองค์แล้วก็เอาน้ำมันชโลมนะครับพวกฟาริสีนะครับที่เชิญพระเยซูมาก็เห็นก็นึกในใจว่าถ้าพระเยซูเป็นผู้เผยพระวจนะก็น่าจะรู้ว่าผู้หญิงที่แตะต้องตัวของพระองค์เนี่ยเป็นใครและเป็นคนอย่างไรพระนางเป็นคนบาปเนี่ยทำไมพระเยซูปล่อยให้คนบาปมาแตะต้องพระองค์นะครับนั่นก็สิ่งที่อยู่ในใจของพวกฟาริสีนะครับแต่พระเยซูบอกว่าซีโมนนะเรามีอะไรจะบอกท่านนะ พระเยซูก็บอกต่อไปบอกว่ามีเจ้าหนี้คนหนึ่งมีลูกหนี้สองคนคนหนึ่งเป็นหนี้เงินห้าร้อยเดนาริอันอีกคนหนึ่งเป็นหนี้ห้าสิบ เมื่อเขาไม่สามารถใช้หนี้ได้ท่านจึงยกหนี้ให้เขาทั้งสองคนในสองคนนั้นคนไหนจะรักนายมากกว่า พี่น้องเคยได้ยินคำอุปมานี้ครับนะครับนะครับคนหนึ่งมีหนี้ห้าร้อยเดนาริอันนะครับหรือว่าสมมุติว่านะครับ ห้าหมื่นบาทนะครับและอีกคนหนึ่งเป็นหนี้ห้าสิบบาทนะครับหรือห้าร้อยนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามทั้งสองคนก็ไม่สามารถที่จะจ่ายหนี้ได้นะครับแต่นะครับนายก็ได้ยกหนี้ให้ทั้งสองคนนะพี่น้องคิดว่าคนไหนจะนะรักนายมากกว่ากันนะครับซีโมนก็ตอบว่านะครับคนที่นายยกหนี้ให้มากนะพระเยซูก็ นะครับ บอกต่อไปบอกว่านะครับเนี่ยท่านเห็นผู้หญิงคนนี้ใช่ไหมนะครับเมื่อเราเข้ามาในบ้านของท่านเนี่ยท่านไม่ได้เอาน้ำมาล้างเท้าให้เราแต่นางได้เอาน้ำตาล้างเท้าล้างเท้าให้เรานะครับและเอาผมของนางเช็ดนะท่านไม่ได้จูบเราท่านไม่ได้ต้อนรับเราท่านไม่ได้ ทักทายเรานะครับแต่หญิงคนนี้ไม่ได้หยุดจูบเท้าของเราเลยตั้งแต่เราเข้ามา ท่านไม่ได้เอาน้ำมันมาชโลมศีรษะของเราแต่นางเอาน้ำมันหอมมาชโลมเท้าของเรา เพราะฉะนั้นเราบอกท่านว่าบาปต่างๆของนางซึ่งมีมากมายนั้นได้รับการยกโทษแล้ว เพราะนางรักมาก แต่คนที่รับการยกโทษน้อยก็รักน้อยนะครับพี่น้องที่รักนี่ก็คือสิ่งที่พระเยซูคริสต์เจ้านะครับก็ทรงสอนและก็ทรงบอกนะครับกับเราก็อยากจะนำนะครับเรื่องราวที่พระเยซูได้ สอนนี้นะครับแล้วก็บอกและถูกบันทึกไว้ในพระคำของพระเจ้านะครับยิ่งเราเห็นถึงความบาปชั่วนะครับเราก็เรียกว่าเราเห็นพระคุณของพระเจ้านะครับที่พระเจ้าทรงมีต่อเราเราไม่สมควรพี่น้องที่รักหลายครั้งหลายคนก็พยายามที่จะโอ้อวดตัวเองนะครับนำตัวเองเข้ามานะครับแล้วก็ยกว่าตัวเองดีอย่างนู้นดีอย่างนี้แต่ว่านะครับพี่น้องที่รักนะครับ หลายครั้งนะครับเราก็ไม่ได้ปฏิบัติกับพระเยซูอย่างสมควรแต่ว่าเราเห็นในพระวจนะของพระเจ้าที่เราจะมีโอกาสได้ใคร่ครวญด้วยกันนะครับในช่วงนี้ในพระธรรมโฮเชยาเห็นถึงความบาปชั่วนะครับของคนอิสราเอลแต่ในขณะเดียวกันพี่น้องเราก็เห็นความรักของพระเจ้าอาเมนไหมครับพี่น้องพระเจ้าให้อภัยเขานะครับจนบางทีนะครับเราก็นะครับบอกว่าพระเจ้าทำไมพระเจ้าให้อภัยให้อภัยอยู่นั่นแหละนะครับพระองค์ก็ให้อภัยตลอดเลยแต่พี่น้องที่รักหลายครั้งเราก็มักจะมองคนอื่นแต่ขอพระเจ้าช่วยนะครับที่เราจะมีโอกาสได้สำรวจชีวิตของเราเองนะครับเราเองเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะครับเราเองนะครับมีความบาปที่อาจจะแตกต่างจากคนอื่นและความบาปที่นะครับสำคัญนะครับแล้วก็มันบดบังนะครับ ชีวิตของเรานะครับให้เสื่อมจากพระสิริของพระเจ้านั่นก็คือบาปแห่งความเย่อหยิ่งที่อยู่ในใจของเรา พี่น้องที่รักขอพระเจ้าเมตตานะครับในความเย่อหยิ่งเหล่านี้ออกไปและหลายครั้งเมื่อเราเย่อหยิ่งเราก็ยกตัวเองขึ้นนะครับเราคิดว่าเราดีเราคิดว่าดีกว่าคนอื่นเราคิดว่าเราสมควรเราคู่ควรนะครับแต่พี่น้องที่รักนะครับเราเห็นว่านะครับหลายครั้งนะครับนั่นก็กลับกลายเป็นการยกตัวเองขึ้นแทนที่พระเจ้าและเราก็คิดว่าพระเจ้านะฮะจะต้องนะตอบแทนพระคุณต่อเราเรายิ่งใหญ่กว่าพระเจ้าเราอุตส่าห์รับใช้พระเจ้าเราทำอย่างนั้นอย่างนี้เพื่อให้พระเจ้านะพระเจ้าต้องนะ เรียกว่าชดใช้หรือว่าทดแทนนะคุณที่เราอุตส่าห์รับใช้พระเจ้าเราอุตส่าห์ทำอย่างนี้ให้กับพระเจ้าแต่พระเจ้าจะต้องตอบแทนเรา พี่น้องที่รักนั่นก็เป็นท่าทีที่อันตรายนะครับแล้วก็ไม่ถูกต้องนะครับขอพระเจ้าเมตตาเรานะครับในเช้าวันนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะเมื่อเราใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้าให้เรามีโอกาสได้ลงลึกนะครับในชีวิตของเราเองในจิตใจของเราเองนะครับเพื่อเราจะมีโอกาสได้สำรวจและให้พระคำของพระเจ้าเข้ามานะครับขัดเกลาชีวิตของเรานะเปลี่ยนแปลงจิตใจของเราใหม่นะครับเช้าวันนี้นะครับเราจะมีโอกาสได้มาดูต่อเนื่องไปนะครับในพระธรรมโฮเชยาบทที่แปด นะครับในข้อที่หนึ่งบอกว่าจงจรดเขาสัตว์ที่ริมฝีปากของเจ้าเพราะอินทรีตัวหนึ่งบินอยู่เหนือพระนิเวศของพระยาเวห์เพราะเขาได้หักพันธสัญญาของเราและละเมิดธรรมบัญญัติของเรานะครับ พระเจ้าบอกให้จรดเขาสัตว์นะครับที่ริมฝีปากนะครับอิสราเอลก็จะมีการเป่าเขาสัตว์นะครับแล้วก็มีในหลายกรณีด้วยกันนะครับการเป่าเขาสัตว์ก็เป็นการเตือนนะครับส่งสัญญาณเตือนในหลายๆรูปแบบด้วยกันนะเป็นการเป่าประกาศออกไปให้กับคนได้รู้นะครับว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้นนะครับเช่นมีการเป่าออกไปเป็นสัญญาณนะครับเพื่อเตือนเพื่อเป็นการระดมพลนะครับอย่างการเป่าแตรในตอนเช้าเพื่อปลุกนะครับให้ลุกขึ้นนะครับของทหารอะไรก็เป็นลักษณะอย่างนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็การเป่าเขาสัตว์อีกอย่างหนึ่งนะครับก็เป็นการเตือนนะครับถึงการพิพากษาการลงโทษนะครับที่จะมาถึงด้วยเช่นเดียวกันนะครับพระคำของพระเจ้าบอกว่าเพราะอินทรีตัวหนึ่งบินอยู่เหนือพระนิเวศของพระยาเวห์ นะครับก็เป็นภาพของการที่เรียกว่านกอินทรีพร้อมที่จะบินลงมานะครับแล้วก็จับจ้องมองดูนะครับเหยื่อที่อยู่ข้างล่างและมันก็จะโฉบลงมาอย่างทันทีทันใดนะครับเพื่อที่จะจับเหยื่อนะครับที่มองเห็นอยู่นั้น นะครับนั่นก็เป็นภาพของการพิพากษานะครับการลงโทษที่ เรียกว่าจะเข้ามานะครับใน ทันทีทันใดนะครับก็ในไม่นานมานี้นะครับเราก็ได้เห็นนะครับเรื่องราวนะครับแผ่นดินไหวนะครับที่ประเทศซีเรียนะครับพี่น้องได้ยินข่าวไหมครับก็ขอพระเจ้าเมตตานะครับผู้คนที่ซีเรียที่เสียชีวิตไปมากมายหลายหมื่นคนเลยทีเดียวนะครับใน การ ภัยจากแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นนะครับแต่อย่างไรก็ตามสิ่งหนึ่งนะครับแล้วก็ผมก็ได้มีโอกาสได้ชมคลิปนะครับ วิดีโอนะครับที่มีบางคนก็ส่งแล้วก็แชร์มานะครับแล้วก็บอกว่าก่อนที่จะเกิดแผ่นดินไหวนั้นนะครับก็เห็นมีนกนะครับบินว่อนอยู่เต็มท้องฟ้านะครับนี่ก็เป็น สัญญาณเตือนนะครับเป็นเหมือนกับนะว่าสัตว์นะครับก็บางชนิดก็รู้ว่าภัยอะไรกำลังจะเกิดขึ้นนะครับอาจจะได้ยินเสียงนะครับที่เป็นคลื่นเสียงที่ สัตว์สามารถที่จะจับได้หรือรับรู้ได้นะครับก็มีการตอบสนองมีการตระเตรียมนะอะไรต่างๆนะครับก็เป็นการเตือนพี่น้องที่รักบางครั้งพระเจ้าก็ส่งสัญญาณบางอย่างมานะครับเพื่อจะบอกนะครับถึงภัยหรืออันตรายบางอย่างที่จะเกิดขึ้นนะครับแต่ว่าขอพระเจ้าเมตตาเราคนของพระเจ้าเป็นอย่างไรบ้างเราเห็นอิสราเอลก็ละเลยการเตือนที่มาจากพระเจ้าพระเจ้าเตือนเขาหลายครั้งหลายคราวพระเจ้าส่งผู้เผยพระวจนะมาพระเจ้าให้เหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นกับเขาเพื่อเป็นสิ่งที่จะเตือนใจเขาแต่จิตใจของเขาแข็งกระด้างเขาได้หักพันธสัญญาของพระเจ้าเขาละเมิดธรรมบัญญัติของพระเจ้าพระเจ้าเตือนว่าภัยพิบัติจะเกิดขึ้นนะนะเมื่อเขาไม่เชื่อฟังพระเจ้าแต่เขาก็ยังดื้อดึงแล้วคิดว่านะครับ เขาสามารถที่จะนะขัดขืนต่อพระวจนะของพระเจ้าได้ไม่เชื่อฟังก็ได้ก็ไม่เห็นเป็นไรนะครับใครๆก็เป็นกันนะครับอย่างนั้นนะฮะนั่นก็เป็นการที่เขาหักพันธสัญญาของพระเจ้า พี่น้องชีวิตของเราเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าครับนะครับเมื่อพระเจ้าบอกอะไรบางอย่างกับเราเราก็คิดว่าเรามีเหตุผลเรารู้จักนะฮะรู้ดีกว่าพระเจ้านะคงไม่รู้อะไรนะครับนะพระเจ้าไม่เข้าใจนะครับแต่ว่าพี่น้องหลายครั้งเราก็พยายามที่จะทำอะไรตามใจของเราเองและพระเจ้าก็เตือนนะครับขอพระเจ้าเมตตาที่เราจะไวในการกลับใจใหม่นะครับในข้อสองบอกว่าอิสราเอลร้องทุกข์ต่อเราว่าข้าแต่พระเจ้าของข้าพระองค์ข้าพระองค์ทั้งหลายได้รู้จักพระองค์นะครับก็ด้วยปากของเขานะครับบอกว่ารู้จักพระเจ้าบอกว่ารักพระเจ้านะครับแต่เป็นเพียงแต่เปลือกนอกหรือเป็นเพียงแต่นะครับคำพูดที่ออกมาจากปากของเขาเท่านั้นนะครับแต่ นะภายในใจของเขาเขาไม่ได้รู้จักพระเจ้าจริงๆนะครับนะเป็นการเหมือนกับเสแสร้งแกล้งทำนะครับหรือทำแต่เปลือกนอกเท่านั้นนะครับหรือเป็นเพียงศาสนานะครับที่นะทำเป็นพิธีกรรมเฉยๆเท่านั้นและบอกว่ารู้จักพระเจ้ารู้จักพระเจ้าเป็นคริสเตียนนะครับแต่ว่าใจจริงแล้วนะครับหรือการดำเนินชีวิตของเขาไม่ได้สำแดงถึงการรู้จักพระเจ้าเลยนะครับนั่นก็เป็นสิ่งที่นะครับ ขอพระเจ้าที่จะเตือนใจเราด้วยเช่นเดียวกันถ้าเรายิ่งรู้จักพระเจ้านะครับเราจะยิ่งรักพระเจ้ามากขึ้นเราจะยิ่งยำเกรงพระเจ้ามากขึ้นเราจะยิ่งห่างไกลจากความบาปมากขึ้นอาเมนไหมครับพี่น้องนะครับขอพระเจ้าช่วยเราที่เราจะไม่เป็นอย่างนั้นนะพระคำของพระเจ้าก็เตือนเราบอกเราด้วยเช่นเดียวกันนะครับไม่ใช่ว่าทุกคนที่ร้องเรียกเราว่านะครับพระองค์เจ้าข้าพระองค์เจ้าข้านะครับจะได้เข้าไปในแผ่นดินสวรรค์พี่น้องจำได้ไหมครับพระวจนะของพระเจ้านะครับก็ นะเตือนเราด้วยเช่นเดียวกันนะครับไม่ใช่แต่เพียงด้วยปากของเรานะแต่ขอพระเจ้าเมตตาเรานะครับอิสราเอลได้ปฏิเสธความดีแล้วศัตรูจะไล่ตามเขาการพิพากษาจะมาถึงเขาได้ปฏิเสธเขาได้หันหลังจากพระเจ้านะครับนะและศัตรูหรือสิ่งร้ายก็จะตามเข้ามาพวกเขาได้แต่งตั้งกษัตริย์แต่เราไม่ได้เสนอให้ทำเขาได้แต่งตั้งเจ้านายแต่เราไม่ได้เห็นชอบเขาได้สร้างรูปเคารพด้วยเงินทองเพื่อความพินาศของตนเองนะครับไม่ว่าจะเป็นการแต่งตั้งกษัตริย์ขึ้นมาเขาก็ทำอะไรตามใจชอบไม่ได้รอคอยพระเจ้าไม่ได้แสวงหาพระเจ้าไม่ได้ถามพระเจ้าเขาอยากได้เขาก็ชิงกันนะฆ่ากันนะครับโค่นบัลลังก์นะครับเพื่อสนองความอยากของตนเองนะครับนั่นก็คือสิ่งที่เขาได้ทำนะครับเราเห็นนะราชวงศ์ในอาณาจักรเหนือนะครับก็มีการล้มล้างราชบัลลังก์อะไรกันมากมายนะหลายครั้งหลายคราวนะครับใครอยากเป็นกษัตริย์เขาก็ตั้งตัวเองเป็นกษัตริย์ขึ้นมานั่นก็เป็นสิ่งที่นะครับเขาไม่ได้แสวงหาพระเจ้าไม่ได้ถามพระเจ้าไม่ได้ปรึกษาพระเจ้าพี่น้องสังเกตชีวิตของดาวิดนะครับที่พระเจ้าทรงยกย่องเขานะครับกว่าที่เขาจะเป็นกษัตริย์เป็นยังไงบ้างครับนะครับนะซาซาอูลก็เป็นกษัตริย์อยู่แต่เราเห็นใช่ไหมครับดาวิดก็รอคอยพระเจ้าแม้ว่าพระเจ้าเจิมตั้งเขาแล้วนะครับแต่เขาก็ยังนะครับเรียกว่ารอคอยเวลาของพระเจ้านะครับเขามีโอกาสที่จะฆ่าซาอูลนะครับหลายครั้งแต่ว่าเขาก็ไม่ลงมือทำนะครับเขาไม่แตะต้องนะครับและเขาไม่ได้ทำนะครับสิ่งนั้นด้วยตัวของเขาเองนะแต่เขาเชื่อในพระเจ้าวางใจในพระเจ้าว่าพระเจ้าทรงมีเวลาของพระองค์นะครับแล้วก็ถึงเวลาพระเจ้าจะทรงยกเขาขึ้นนะครับแต่เปรียบเทียบกับคนอื่นๆหลายคนนะครับเขาก็ยกตัวเองขึ้นอยากจะเป็นกษัตริย์เขาก็ยกตัวเขาขึ้นเป็นกษัตริย์นะครับอย่างนั้นนั่นก็เป็นสิ่งที่นะแตกต่างเขาไม่ได้ปรึกษาพระเจ้านะพระเจ้าไม่ได้เห็นชอบเขาสร้างรูปเคารพด้วยเงินเพื่อ และทองเพื่อความพินาศของตนเองนะครับเขาคิดว่ารูปเคารพที่เขาสร้างขึ้นนะครับด้วยความมั่งคั่งด้วยผลงานของน้ำมือของเขาเองนะครับด้วยเงินทองด้วยความมั่งคั่งของเขา นะครับและก็นะสิ่งนี้จะเป็นความมั่นคงในชีวิตของเขารูปเคารพที่เขาสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะปกป้องเขาคุ้มครองเขาแต่พระเจ้ากลับบอกในทางตรงกันข้ามบอกว่าสิ่งเหล่านี้กลับกลายเป็นสิ่งที่จะมาทำลายเขาเองความพินาศก็จะมาเกิดขึ้นกับเขาโอ้สมาเรียเราปฏิเสธรูปลูกวัวของเจ้าลองจำได้ไหมครับสมาเรียอาณาจักรเหนือสร้างรูปลูกวัวทองคำนะครับไว้ทางใต้นะครับที่เบธเอลนะครับแล้วก็ที่ทางเหนือนะครับที่เมืองดานนะครับเพื่อที่จะให้คนอิสราเอลนั้นก็ไปนะกราบไหว้นมัสการไปกินดื่มถวายเครื่องบูชาแด่ลูกลูกวัวทองคำนั้นนะครับเพื่อเขาจะไม่ต้องไป นะครับที่เยรูซาเล็มเพื่อที่จะถวายเครื่องบูชาอย่างที่นะครับพระเจ้านะครับกำหนดไว้แต่เขาคิดเองทำเองนะครับของเขาเองและความกลิ้วของพระเจ้าก็พุ่งขึ้นต่อเขานะครับพี่น้องเห็นลักษณะอย่างหนึ่งว่าเขามักจะทำอะไรตามใจของเขาเองเขาไม่ได้ปรึกษาพระเจ้า พี่น้องชีวิตของเราเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าครับนะครับเราไม่ได้ปรึกษาพระเจ้าเราไม่ได้อธิษฐานเราไม่ได้ฟังเสียงของพระเจ้านะแต่เราเอาแต่ใจของเราเองขอพระเจ้าเมตตาถ้าเรามีนิสัยแบบนี้นะครับหรือว่าการประพฤติแบบนี้อยู่ขอพระเจ้าเตือนเรานะครับ แล้วก็ให้เรากลับใจใหม่พระเจ้าก็ถามว่าเขาจะบริสุทธิ์ได้นานสักเท่าใดนะครับเขาจะอยู่แบบนั้นได้นานแค่ไหนเพราะรูปนั้นมาจากอิสราเอลช่างฝีมือเป็นผู้ทำขึ้นรูปนั้นไม่ใช่พระเจ้ารูปลูกวัวของสมาเรียจะถูกทุบเป็นชิ้นๆนะครับนี่ก็เป็นการบอกนะครับว่าสิ่งเหล่านี้นะมันก็จะถูกทำลายไปเพราะเขาหว่านลมเขาจึงต้องเกี่ยวพายุหมุนนะครับก็นะครับเปรียบเทียบการกราบไหว้รูปเคารพการนมัสการรูปเคารพเหล่านี้เป็นเหมือนกับสิ่งที่ไร้ค่านะครับมันไม่ได้มีอะไรเลยนะครับเป็นผลงานน้ำมือของมนุษย์ที่ปั้นขึ้นมานะครับรูปเคารพเหล่านั้นมีตาก็มองไม่เห็นมีหูก็ไม่ได้ยินมีปากก็พูดไม่ได้นะครับมีมือก็ทำอะไรไม่ได้นะครับนี่ก็เป็นลักษณะรูปเคารพที่เราเห็นนะครับแต่ว่านะครับมันเป็นเหมือนกับ สิ่งที่ไร้ค่าไม่มีคุณค่าไร้สาระเมื่อเขาติดตามสิ่งที่งมงายไร้สาระเขาก็จะเก็บเกี่ยวสิ่งที่ไร้สาระและมากไปกว่านั้นนะครับเขาจะต้องเกี่ยวพายุหมุนนะครับเรียกว่าความวุ่นวายนะครับก็จะเกิดขึ้นในชีวิตของเขาความปั่นป่วนนะครับการ เรียกว่าปัญหาต่างๆก็จะถาโถมเข้ามานะครับในชีวิตของเขาเมื่อเขาไปติดตามสิ่งที่ไร้ค่าสิ่งที่ไร้สาระนะครับที่สิ่งที่เป็นเหมือนลมนะครับว่างเปล่านะครับไม่ได้มีอะไรเลยนะครับเพราะฉะนั้นในชีวิตของเขาก็จะจบลงด้วยสิ่งที่เรียกว่าอนิจจังนะไม่มีประโยชน์ไร้ค่าไม่มีอะไรเลย พี่น้องนะแต่มากไปกว่านั้นก็เต็มไปด้วยปัญหามากมายนะครับทำให้นะครับชีวิตของเขาก็อยู่เหมือนอยู่ท่ามกลางพายุนะครับและเป็นเหมือนกับต้นข้าวที่ไม่มีรวงนะครับหว่านไปนะครับก็เรียกว่าออกรวงมานะครับก็มีแต่ข้าวลีบนะครับไม่มีเมล็ดอยู่ข้างในนะครับก็ไม่อาจที่จะใช้ทำแป้งได้นะครับเป็นข้าวลีบไปนะครับหรือว่าลีบเล็กๆนะครับถึงใช้ทำได้คนต่างด้าวก็เอาไปนะครับแม้ว่าจะได้มาบ้างนะครับซึ่งมันก็แทบจะไม่มีอยู่แล้วนะครับแต่เมื่อเขาได้มาคนต่างด้าวก็เอาไปกินคนอื่นก็เอาไปนั่นหมายความว่าเขาก็จะไม่เหลืออะไรเลยเหลือแต่ความว่างเปล่านะครับนั่นก็คือสถานการณ์ที่พระเจ้าก็บอกนะครับให้คนอิสราเอลได้รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นและขอพระเจ้าช่วยแล้วก็บอกเราด้วยเช่นเดียวกันพี่น้องในชีวิตของเราในเวลานี้เรากำลังติดตามอะไร เรากำลังติดตามสิ่งที่ไร้ค่าไปหรือเปล่าและในที่สุดเราก็จะเก็บเกี่ยวนะครับนะสิ่งที่ไร้ค่าไม่มีประโยชน์อะไรเลยและสิ่งนั้นก็นะครับอาจจะเป็นเหมือนกับขยะที่มันจะต้องโยนทิ้งไปนะครับขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตานะครับสิ่งที่ดูเหมือนมีค่านะคนอื่นก็เอาไปเสียอิสราเอลถูกกินหมดแล้วเดี๋ยวนี้เขาอยู่ท่ามกลางประชาชาติเป็นเหมือนภาชนะไร้ประโยชน์นะครับไม่มีค่าอะไรเลยนะครับ นะเขาขึ้นไปหาอัสซีเรียดังลาป่าที่ท่องเที่ยวอยู่ลำพังเอฟราอิมได้จ้างคนรักมาแม้เขาจ้างประชาชาติอื่นให้เป็นพันธมิตรไม่ช้าเราจะต้อนเขารวมกันเขาเริ่มลดน้อยถอยลงจากภาระของกษัตริย์แห่งเจ้านายทั้งหลายนะครับก็คนต่างด้าวก็มาเอาไปนะครับเขาคิดว่าคนต่างด้าวจะพึ่งพาได้นะครับมนุษย์จะพึ่งพาได้เงินทองจะพึ่งพาได้เขาใช้เงินของเขาในที่สุดก็ไปจ้างนะครับซีเรียไปจ้างอียิปต์นะครับเพื่อที่จะมาช่วยเขาในที่สุดคนเหล่านั้นก็นะครับไม่สามารถที่จะช่วยเขาได้นะครับ และเขาเองนะครับก็เรียกว่านะก็ไม่เหลืออะไรนั่นก็คือสถานการณ์นะครับที่พระเจ้าก็บอกกับอิสราเอลนะครับว่าในเวลานั้นนะอัสซีเรียก็จะมาโจมตีเขานะครับแล้วก็จะเอาทุกอย่างไปจะกวาดเขาไปเป็นเชลยนะครับ นี่คือการเตือนของพระเจ้าและเราก็เห็นว่าสิ่งนั้นมันก็ได้เกิดขึ้นนะครับเมื่อเราได้มีโอกาสได้ใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้าในช่วงเวลาที่ผ่านมาในพระธรรมสองพงศ์กษัตริย์นะครับเอฟราอิมได้สร้างแท่นบูชาเพิ่มขึ้นเพื่อลบบาปเขาคิดว่าแท่นบูชาที่เขาสร้างขึ้นมาตามความคิดของเขาเองแต่เขาไม่ได้ทำตามพระวจนะของพระเจ้าไม่ได้ตามสิ่งที่พระเจ้าบอกเขาคิดเองเออเองนะครับและแต่ในที่สุดแท่นนั้นก็กลายเป็นแท่นเพื่อให้เขาทำบาปเขาหลงเจินไปจากพระเจ้าเขาไม่ได้นมัสการพระเจ้าอย่างถูกต้องนะพี่น้องนะขอพระเจ้าช่วยชีวิตของเราเองเราจะไม่สร้างพระเจ้าขึ้นเองอาเมนไหมครับพี่น้องนั่นหมายความว่านะเราจะไม่สร้างพระเจ้าตามความคิดของเราเองนะครับตามใจของเราเราอยากให้พระเจ้าเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้นะครับตามใจของเราให้พระเจ้าทำอย่างนั้นถ้าพระเจ้ามีจริงพระเจ้าต้องทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ตามใจของเราพี่น้องที่รักอยากจะให้เรารู้และตระหนักอย่างหนึ่งว่าพระเจ้านั้นยิ่งใหญ่กว่าเราอาเมนไหมครับพี่น้องนะครับไม่ใช่ให้พระเจ้าทำอะไรตามใจของเราแต่เราต่างหากนะครับเป็น ผู้ที่พระเจ้าทรงสร้างเราต่างหากควรที่จะทำอะไรตามพระทัยของพระเจ้าพระเจ้าทรงยิ่งใหญ่กว่าเราพระเจ้าทรงเต็มไปด้วยสติปัญญามีความรู้มากความเข้าใจมากกว่าเราเราเองต่างหากที่ควรที่จะทำตามน้ำพระทัยและพระประสงค์ของพระเจ้าและสิ่งนั้นจะเป็นสิ่งที่ฉลาดที่สุดนะครับแต่เมื่อเขาทำตามใจของเขาเองนะครับสิ่งที่เขาคิดว่าดีสิ่งที่เขาคิดว่าเป็นประโยชน์นะครับกลับกลายเป็นสิ่งที่ทำลายชีวิตของเขา นะพี่น้องนะบางครั้งนะบางอย่างที่เราคิดว่าดีนะครับคนอิสราเอลคิดว่าการสร้างรูปเคารพนี้เป็นสิ่งที่ดีนะครับ แต่ในที่สุดนะครับคนอิสราเอลก็นะครับหลงเจิ่นไปจากพระเจ้าเพราะรูปเคารพที่เขาได้สร้างขึ้นมาเองนะครับเขาบอกว่ารูป วัวทองคำนี้นะครับมานะเป็นสัญลักษณ์แทนพระเจ้าพระยาเวห์นะครับแต่ว่าในที่สุดนะฮะสิ่งนี้ก็หลงทำนำเขาให้หลงเจิ่นไปจากพระเจ้านะครับเขามีเทศกาลอะไรต่างๆที่เขาคิดคิดขึ้นมาเองนะครับแต่ในที่สุดสิ่งนั้นก็นะทำให้เขาห่างไปจากพระเจ้าเขาไม่ได้ทำอย่างถูกต้องตามพระวจนะของพระเจ้าถึงเราจะเขียนธรรมบัญญัติไว้ให้สักหมื่นข้อเขาจะถือว่าเป็นเพียงของแปลกนะครับพระวจนะของพระเจ้าก็เป็นเพียงของแปลกเออก็ดีเหมือนกันนะนะครับมา ประเทือง ปัญญานะครับของเราเป็นความรู้ใหม่ๆนะครับอะไรนะครับแต่เขาไม่ได้ยอมรับว่านี่เป็นถ้อยคำของพระเจ้าที่เขาควรจะรับไว้ในชีวิตและควรที่จะกระทำตามควรที่จะเชื่อฟัง พี่น้องเราเป็นอย่างไรบ้างเราฟังพระวจนะของพระเจ้าเป็นเหมือนแค่ของแปลกเออนะเราไม่เคยฟังเราก็ฟังนะเท่านั้นนะครับฟังหูซ้ายก็ทะลุออกหูขวาเราก็ไม่ได้ใส่ใจนะครับก็เป็น เรื่อง หนึ่งเท่านั้นนะที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของเรานะครับเขาไม่ได้ตั้งใจที่จะเชื่อฟังและทำตามพระวจนะของพระเจ้านะครับก็เป็นสิ่งที่อยู่ในใจของคนอิสราเอลเป็นอย่างนั้นบ้างหรือเปล่าครับในชีวิตของเราเราเป็นเหมือนกับอิสราเอลไหมครับเรามีโอกาสได้สำรวจชีวิตของเรานะเขาถวายเครื่องสัตวบูชาแก่เราและรับประทานเนื้อนั้นนะเขาถวายนะครับบอกว่าถวายพระเจ้าจริงๆแล้วเขาก็จริงๆแล้วเขาก็ไปกินกันเองนะครับเขาก็ ทำแต่เพียงเปลือกนอกเท่านั้นเองนะครับนะบัดนี้พระองค์จะทรงระลึกถึงนะความผิดของเขาและจะทรงลงโทษเขาเพราะบาปของเขาเขาจะกลับไปอียิปต์นะครับพระเจ้าก็บอกเดี๋ยวใกล้จะถึงเวลาแล้วนะครับการพิพากษาการลงโทษจะมาถึงนะครับภัยจะมาถึงเขาจะกลับไปอียิปต์หมายถึงเขาจะกลับไปสู่สภาพของความเป็นทาสนะครับถูกกดขี่อีกนะครับพี่น้องขอพระเจ้าเมตตาเราเราออกจากสภาพทาสนั้นแล้วพระเจ้าทรงปลดปล่อยเราแล้วอย่าให้นะใครมาชักนำเราหรือความบาปนะครับหรือเนื้อหนังของเราหรือนิสัยการทำอะไรตามใจของเราเองนะเป็นเหตุชักจูงชีวิตของเราทำให้เราหลงกลับไปอยู่ใต้อำนาจของความบาปอีกพี่น้องขอพระเจ้าเมตตานะครับเราจะไม่เป็นอย่างนั้นอาเมนไหมครับพี่น้องอย่าให้เราหลงเจิ่นไปจากพระเจ้าอิสราเอลลืมผู้สร้างของตนแล้วพี่น้องพระเจ้าเป็นผู้สร้างชีวิตของเราแต่หลายครั้งนะเราลืมพระเจ้าพระเจ้ายกชูชีวิตของเราขึ้นพระเจ้าขัดเกลาชีวิตของเรานะพระเจ้าทรงอวยพรเราแต่เราลืมพระเจ้าอยู่หรือเปล่า ยูดาห์สร้างเมืองมีกำแพงเพิ่มขึ้นแต่เราจะส่งไฟมาเผาเมืองนี้แม้ว่าเขาจะพยายามสร้างอะไรต่างๆนะครับแต่ว่าพระเจ้าก็จะกวาดเอาสิ่งเหล่านี้ไปไฟจะไหม้ที่กำบังแข็งแกร่งทั้งหลายของเขาเสีย พี่น้องมีอะไรบ้างในชีวิตของเราที่เราคิดว่าเป็นความเข้มแข็งเป็นความมั่นคงและเป็นความแข็งแกร่งของเราพี่น้องความรู้ของเราตำแหน่งของเรานะครับเงินทองนะที่เรามีนี่คือกำบังเข้มแข็งนี่คือสิ่งที่จะช่วยเรานะครับปกป้องเราเราคิดว่าสิ่งนี้เป็นเหมือนพระเจ้าและยกสิ่งนี้นะครับเรียกว่านะมันเหนือพระเจ้าเลยด้วยซ้ำไปในชีวิตของเราเรากำลังมีรูปเคารพของเราเองนะครับปากของเราก็บอกว่านะครับเชื่อในพระเจ้าวางใจในพระเจ้าแต่จริงๆแล้วจิตใจของเรากับวางใจในนะครับเงินทองนะครับหรือว่าในสิ่งของหรือในอำนาจในประสบการณ์ในความรู้ของเราพี่น้องพระเจ้าบอกว่านะครับไฟก็จะไหม้นะครับกำบังเข้มแข็งนะครับสิ่งที่เขาไว้วางใจก็ไม่สามารถที่จะช่วยเขาได้ขอพระเจ้าเมตตาที่จะนำจิตใจของเราให้กลับมาหาพระเจ้าอาเมนไหมครับพี่น้องอย่าวางใจในรูปเคารพเหล่านั้นนะครับแต่ให้เราหันกลับมาหาพระเจ้านะครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องในการที่จะคิดใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้าและมีโอกาสได้คิดถึงในชีวิตของเราเองว่าเป็นอย่างไรบ้างขอพระเจ้าชำระเราให้สะอาดให้เราเราเห็นนะครับความบาปความบกพร่องในชีวิตของเราและให้เราเห็นพระคุณของพระเจ้าและเราขอบพระคุณพระเจ้าว่าพระเจ้าก็ยังรักเราแม้ว่าเราเป็นคนบาปมากมายแต่พระองค์ก็ยังรักเราและเราได้มีโอกาสได้ให้ชีวิตของเรานั้นสำแดงนะครับแล้วก็นะตอบแทนนะโดยการที่เรากลับมานะสำนึกในพระคุณของพระเจ้าสำนึกในนะครับความผิดที่เราได้ทำนะและเริ่มต้นใหม่นะครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องในการดำเนินชีวิตนะครับด้วยพระวจนะของพระเจ้าที่จะนำชีวิตของเราในแต่ละวันต่อไปนะครับขอพระเจ้าอวยพรครับ